ข่าวต่อไปค่ะเราจะไปพูดถึงไข่มุก เรานำเสนอมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทั้งไข่มุกที่อยู่ในหอยกระจงโดงก็มี
ครับ
ไข่มุกฝากที่อยู่ในปลาช่อนทะเลก็มาแล้ว
อา
วันนี้เราจะพาไปดูไข่มุกที่อยู่ในไก่ค่ะ
อุ๊ย
อยู่ในไก่จริงๆผ่าท้องออกมาแล้วเจออ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เฮ้ยเม็ดอะไรเนี่ยพ่อมึง
ไม่รู้ มีใครเคยเห็นบ้างเนี่ย
เฮ้ยมุกก็เปล่าน่ะเฮ้ยมุกมันมีในตัวไก่ได้ไงอะ
ไม่รู้เลย
เนี่ยแหละค่ะมา
ลูกแก้วเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่มันมันอยู่ข้างนอก
จากท้องไก่จริงๆเลยค่ะเป็น
ครับ
มันอยู่ข้างในกระเพาะนี่
ไก่ที่กำลังถูกชำแหละแต่ว่าภายในไม่ใช่
ไข่ไก่ไข่มุก
กระเพาะไม่ได้แตกนี่
ไข่ เอาไข่ไก่มุกไก่เออ
<chuckles>
เฮ้ยเม็ดอะไรเนี่ยพ่อมึง
ข้างในเนี่ยพบมุกสีฟ้า
ครับ
ไม่รู้มีใครเคยเห็นบ้างเนี่ย
ทำเอาตกใจนะคะว่าไข่มุกสีฟ้ามันโผล่ในตัวไก่ได้อย่างไรอ่ะผู้สื่อ
เฮ้ยมุกก็เปล่าน่ะ
เออ
เฮ้ย
ข่าวเราเลยไปสอบถามแล้วกัน
มุก
ครับ
ที่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะอยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีไปพบกับคุณนิกานะคะเจ้าของบ้านเธอก็นำไข่มุกที่ได้ออกที่ได้มาจากท้องไก่เนี่ยออกมาให้ดู
นะไก่เราเลี้ยงชนน่ะ มันไม่มีน้ำหนัก มันเบาอะไรเงี้ย
ก็มีลักษณะแข็งเหมือนหินเวลาส่องไฟเนี่ยไข่มุกเขาจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าจากฟ้านะเป็นสีเขียวมรกตนี่ไงก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง
ครับ
ขนาดประมาณเหรียญห้าสิบสตางค์นี่แหละค่ะซึ่งคุณนิการนะคะก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยขายข้าวแกงตามตลาดนัด
เหมือนกับข้าวด้วยทำไก่
แล้วก็เลี้ยงไก่ชน
มันถึงเวลาต้องทำอ่ะ
ขายนะหากตัวไหนไม่สมบูรณ์ก็จะชำแหละชั่งกิโล
เดี๋ยวไม่เจอมุก
โอ้โฮ
ซึ่งวันที่พบไข่มุกเนี่ยก็คือเชือดไก่ไปสี่ตัว
ครับ
พบตัวนี้แหละขณะผ่าท้องมีเม็ดอะไรบางอย่างอยู่ในท้องเขา
เฮ้ยเม็ดอะไรเนี่ยพ่อมึง
อา
บอกว่าถ้าจะว่าไปว่าไก่กินก็คง
ไม่รู้มีใครเคยเห็นบ้างเนี่ย
เฮ้ยมุกก็เปล่าน่ะ
ไม่ใช่เม็ดมันใหญ่ไงไก่มันไม่น่าจิกกิน
อืม
เฮ้ย
ครับ
และที่สำคัญตอนที่เธอเจอเนี่ยมันอยู่นอกกระเพาะอยู่ข้างๆตับ
มุก มันมีในตัวไก่ได้ไงอะ
ไม่รู้เลย
เออ
ถ้ากินจริงก็ต้องอยู่ใน
ลูกแก้วเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
กระเพาะสิ
เอออันนี้
มันมันอยู่
เออ
น่าคิดมีความเป็น
ข้างนอกมันมันอยู่ข้างใน
เธอ
ไปได้
กระเพาะนี่
บอกกับเราแบบนี้แล้วก็มาดูที่หลังก็พบว่าหงอนเป็นรูจากด้านหลังซึ่ง
กระเพาะไม่ กระเพาะไม่แตกนี่ไม่ได้แตกมันจะดูดมันออกมาได้ไง
ครับ
แปลกจากตัวอื่นที่หงอนจะตัน
เอาอีกแล้วเหรอโอ้
หงอนมันจะมีรูก็ต้องติด
อ่าเธอบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเชือดไก่มานับไม่ถ้วนเลยนะอันนี้หงอนเป็นรูแบบนี้
อานี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับ
แล้วก็คิดว่าไข่มุกเนี่ยคงจะนำโชคมาให้กับครอบครัวเพราะโอกาสเจอเนี่ยเขา
เดี๋ยวไม่เจอมุก
เฮ้ยเม็ดอะไรเนี่ยพ่อมึง
บอกว่าหนึ่งในล้านเลยนะหลังจากนี้อยากให้มาตรวจสอบหน่อยถ้ามี
ไม่รู้มีใครเคยเห็นบ้างเนี่ย
เฮ้ยมุกก็เปล่าน่ะ
ราคาก็พร้อมปล่อยเลยและถ้างวดนี้ตนได้โชคใหญ่จากเลขที่บ้านเดี๋ยวจะเก็บไข่มุกนี้เพราะว่าคิดว่าเป็นวัตถุมงคล
เฮ้ย มุก มันมีในตัวไก่ได้ไงอะ
ไม่รู้เลย
เก็บไว้บูชาต่อไปเนี่ยแหละ
ลูกแก้วเปล่า
เฮ้ย
เออไป
ค่ะ
ไม่ใช่มันมันอยู่ข้างนอกมัน
อยู่ได้ยังไงนะ
เออปกติเจอในทะเลเจอใน
อยู่ข้างในกระเพาะนี่ กระเพาะไม่
ครับ
หอยเจอในปลาก็ว่าเออ
กระเพาะไม่แตก
ถ้าเกิดว่ามันกินเข้าไปเองก็ต้องอยู่ในกระเพาะอันนี้มันอยู่ข้างนอกกระเพาะอะนะเอ๊อะให้อาจารย์อ๊อดตรวจสอบดีไหมเนี่ย
ก็แปลกนะ อ่า ใช่ ไปตรวจสอบก่อนละกันอ่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะครับว่าตกลงคืออะไรกันแน่
ค่ะ